ค่ะบ่าวอ๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีหวัดดี มื้อนี้เฮามาคุยกับบ่าวอ๋องยามดึกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ได้ใดก็มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ป่าหยาง
ไปอย่าง
กับป่าปราสาทไปปราสาทกับป่าหยาง
ที่ภาษา ภาษาครับที่ภาษา
ผีปราสาทเนาะมื้อนี้เนาะมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ผีปราสาทเลยค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะอยู่ข้างผีปราสาทหรือว่าอยู่ปราสาทนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้มาขอตัวดีตัวเด็ดนะคะพี่น้องเนาะค่ะจากพญาบึ้งนะคะพี่น้องฝากตอน FC บังเอิญมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ยามค่ำยามคืนจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง จังได้จังมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ปราสาทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ค่ะรอบดึกรอบดื่นเนาะค่ะ ค่ะบ่าวอ๋องค่ะบัดนี้เป็นจังไดเนาะฝันดีบ่แต่พัด เฮาถ่ายคลิปลงไปแต่ตองวด
ฝันดีอยู่ครับ
ฝันดีเยินบ่
แม่น
อ๋อฝันเป็นแต่ได้เงินแสนเงินล้านเงินบ่งวดนี่
ค่อยอยู่ค่อยคิดว่าจะได้ค่อยคิดว่าได้อยู่
ค่ะเนาะ
ว่าฝันปานนั้นแหละ
อ๋อ
ว่าฝันคิดได้ขี่รถแห่มาเนาะ
อ๋อฝันได้ขี่รถแห่
รถขบวนแห่มาเนาะ
อืมค่ะ
ขึ้นบางแง่รถ10ล้อพอแล้ว
โอ้รถ10ล้อ
ครับ
อืมค่ะความฝันนี่ก็ยังอยู่คือเก่ามันบ่เบาอ๋อง
ครับคือเอา
ค่ะ ค่ะ ความฝันก็ยังอยู่คือเก่าเลขก็มักอยู่ตัวเก่า
ตัวเก่า
ค่ะคือ579บ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่มีเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ ซึ่งมื้อนี้เฮาลองมาขอพญาบึ้งนำก็มาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ปราสาทพอดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็เลยได้มาอยู่เถียงนาห่างไอ้เถียงนาน้อยเนาะค่ะพี่น้องเถียงนาน้อยคอยรักหรือใดบุค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็เลยได้มา ย้ำความมั่นใจของบ่าวอ๋องว่ามักอยู่ตัวนี้บ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเก่าบ่ให้ว่าบ่มีตัวเสริมตัวเติมตัวแต่งหยังมันบ่ค่ะ
บ่ครับบ่
ตัวเดียวนี่คือมั่นใจคักแล้ว
มั่นใจเลย
มั่นใจคักแล้วมันบ่ค่ะ ค่ะ ฝันดีคักกว่านี้มันสิไปไสเนาะบ่าวอ๋องเนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้ถ้าเลขพญาบึ้งขึ้นมาจากฮู้นี่ ได้ตัวเดียวกันกับบ่าวอ๋องนี่ห้วยสิ ลักขายข้าวข้างบ้านไปซื้อแล้วดิ ค่ะเจ้าของบ่เฮ็ดนานะก็สิว่าซั่นสิได้ไปลักข้าวข้างบ้านแล้วปลอมใส่รถเนาะ ค่ะมีหน้าขายหน้าเลยแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ซื้อเลขบ่ถือเฮาก็ไปนอนวัดบัดนี้เนาะ
กินข้าววัดนั่นล่ะ
<laughs> นี่นะเนาะโอ้เนาะบ่อองเขาทากินข้าววัดเลยเนาะเฮาเนาะบ่อองเนาะโยนใส่เต็มที่
ครับ
<laughs> ค่ะพอดีว่าพอบ่าวอ๋องก็เลยย้ำนะคะพี่น้องค่ะย้ำนะคะซึ่งงวดที่แล้วเราก็ให้ แตกทั้ง3ตัวตรงแตกทั้ง2ตัวนะคะพี่น้องค่ะ594นะคะเต็มเต็มนะคะรับทรัพย์เต็มเต็มค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจ
579
579นะคะฝันทวนความฝันในบางเทื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหาเพิ่นบ่ได้ฟังความฝันเบาอ่อง
ฟัง ประวัติสี่ทุ่มหาทุ่มนี่ล่ะ ก็ฝันว่านั่นเจ้าของได้ไปขึ้นรถแห่ ขึ้นแล้วไปตั้งลำอยู่อีกแถวหนึ่ง ไป ปีแห่อยู่บ้านหนึ่งที่บ้านผาบาทนั่นล่ะ
ค่ะ
อีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านตรงข้ามกัน หมู่บ้านใหญ่ดอกเป็นงานหยังบ่ได้คำนั้นไปแห่ขึ้นรถแห่เขาเจ้า
ค่ะ
คือแม่คือ เที่หลังได้ขี่เชิงหัวรถแห่เลยนะ
ขึ้นทั้งหัวเลย
แม่น
ขึ้นทั้งหน้าเลยสว่าเข้าไปเนาะทั้งหน้าเลย
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหลังคาเลยล่ะ
ค่ะโอ้ขึ้นทั้งหลังคาแล้วแสดงว่าเลขอยู่บนแล้ว
อยู่บนแล้ว
ค่ะวันนี้ก้อนที่ฟันนี่รับไป
รับแล้ว ไม่ได้ฝันเรื่องอื่นเลยฝันเรื่องเดียวโคโลเลย
โอ้แสดงว่าบ่าวอ๋องนี่ฝัน แสดงว่าฝันดีแล้วเขาก็มั่นใจเนาะ
ครับ
บ่าวอ๋องก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
2 ใบ
2ใบค่ะมันสิเข้า3ตัว2ตัวบ่รู้ละค่ะข่อย อันซื้อแต่2ใบอยู่นี่ละข่อย <laughs> ข่อยบ่โลภมากนะคะพี่น้องเพิ่นเป็นแบบ มันสิถือตรงบ่ตรงเพิ่นก็ซื้อแต่ซ้ำคันมันนั่นก็ซื้อ10บาท20บาทนะคะมันข่อยบ่ตื่นเต้นนะคะพี่น้องค่ะแอดก็เงิดคือกันล่ะคันมันแอดนี่โยนซะเลยเด้อพี่น้อง คันเลขมันมาเข่งๆนี่อยากโยนเด้บ่าวอ๋องนี่บ่สนไผเลยพี่น้อง เอา2ใบอยู่นี่ล่ะข่อยซื้องวดละ2ใบนี่แหล้ว <laughs> ค่ะเอาโอ้ยไก่พี่น้องเฮาได้เนาะบ่าวอ๋องเนาะ
ครับผม
ค่ะ
จ้ะ 579
เป็นบุญเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาขนาดมาค่ะอันขอเลขอยู่ในปราสาทยังมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ ค่ะบ่มีความสิว่าว่าสิโชคดีส่ำใดนะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะว่าไปเก็บเห็ดกับพ่อท้องนะคะพี่น้อง ค่ะเขาป่าก็ยังได้ของดีนะคะพี่น้องเนาะอันนี้ขนาดมาปราสาทยังมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ปราสาทพี่น้องโอ้ยสิโชคส่ำใด ค่ะ โอ้ยถือว่าเป็นบุญทางช่องเด้อบ่าวอ๋องจังไดก็ได้
ครับผม
ค่ะเว้าหยอกมันซื่อๆเด้อพี่น้องค่ะเว้านั่นกันซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้มวนโอ้โมโหมวนกันไป
ค่ะเนาะบ่ต้องซีเรียสนะบ่าวอ๋อง
บ่แม่แม่น
รับทรัพย์เต็มๆ3ตัวแตกแน่
ครับตัวแตกแค่
บ่หัวแตกก็อีหยังแตก <laughs> ให้มันถึกเด้อบ่าวอ๋องเด้อมื้อนี้คันบ่าวอ๋องถึกนี่หัวสิได้บ่าวอ๋องไปเสี่ยงไว้ได้บัดนี้ <laughs> เนาะอย่างคนมาถามหลาย
ขนาดเจ้าเพื่อจะถามมัดอำเภอแล้ว
บ่เบิดอำเภอให้ว่าดังเบิดอำเภอเลยบ่ตอนนี้
แม่น
ไปไสบ่มีผู้จักบ่มีผู้ใดบ่รู้จักบ่าวอ๋อง
แม่นที่ตลาดต่างเมื่อตลาด
โอ้ บ่ดังเบิดตลาด
ท่านว่าออกมาผู้จักว่า
คักบ่มาสิ บ่ดังจังได๋ล่ะบ่าวอ๋องมันสามตัวแต่พัดพรไปเฮ็ดอัน ถ่าย YouTube มานี่สิเป็นปีกว่าแล้วนี่บ่เคยไปถ่ายค่ายใดที่ว่าให้ตัวเดียวแล้วแตกสามตัวเด้ เทื่อแรกเลยเด้นี่บ่าวอ๋องเทื่อแรกที่ว่าแตกสามตัวซุมอื่นเขาเจ้าถูกอยู่แต่ว่ามันสามตัวนี่ก็คือจังว่าให้ประมาณห้าหางหกหางคือว่าสามตัวนี่ก็ห้าชุดจังซี่นะมันค่อยแตก
ครับ
อันนี้บ่าวอ๋องให้มาชุดเดียวแตกสามตัวนี่เทื่อแรกของทั้งช่องเลยเด้ เป็นบุญยังว่าเป็นบุญ บัดนี้มื้อนี้มาขอเลขพญาบึ้งก็ยังมาพ้อบ่าวอ๋องอยู่ปราสาทมันสิโศกส่ำใดนะคนนะโอ้ยบุญสัมพันธ์กันแล้วเนาะมันบ่ไปไสแล้วบัดนี้บ่าวอ๋องไอ้สามตัว นะบัดนี้ถ้าเลขพญาบึ้งขึ้นมาจากเพิ่นคาบตัวใดออกมาเนาะถ้ามันตรงกับของบ่าวอ๋องนี่ก็สิจัดจวดจาดเลยเด้
ผมก็สิจัดกันผม
บ่โอ้เขาสั่งก็ยืมเขาบ่าวอ๋องขายก่อน <laughs> แล้วจะไปซื้อเลข ซื้อลอตเตอรี่เนาะโอ้ พี่น้องเอ้ยค่ะเนาะหาโชคดีคือบ่าวอ๋องนะคะแม่นสิถูกหน่อยถูกหลายเพิ่นก็ยาเนาะค่ะเพิ่นก็สิซื้อไว้เทื่อละใบสองใบจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึงเพิ่นใจบุญค่ะพี่น้องค่ะใจบุญเพิ่นว่าถือเลขแล้วคันสมมุติว่ามี FC ถือนำเพิ่นอยากได้อีหยังเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่อยากได้หยังดอกอยากได้บุญว่าซั่นเพิ่นว่ามันบ่บ่าวอ๋อง
แม่นครับ
ได้บุญก็พอใจแล้ว
ครับ
โอ้นี่ล่ะหาคน
อยาก ให้มีอยู่มีกินนำกันเบิดทุกคนนั่นล่ะคนไทยคนไทยนำกัน
โอ้ค่ะโอ้เนี่ยล่ะค่ะน้ำใจอันประเสริฐของบ่าวอ๋องนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ บ่แพงค่ะเพิ่นก็แบ่งปันถือเลขแล้วอยากได้หยังบ่บ่าวอ๋องสิซื้อมาฝากมาต้อนเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าบ่อยากได้หยังแต่ว่าอยากให้พี่น้องถือนำกันซื่อๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเอาบุญนำกันเนาะ
ครับ
อยากให้มีอยู่มีกินเนาะบ่าวอ๋องเนาะ
ครับผม
ค่ะคนเฮามันลำบากได้ช่วงนี้
ครับ
ค่ะ เพราะว่าการหาเงินหาคำก็ลำบากค่ะตั้งแต่โรคร้ายมันมาเฮ็ดนี่ก็บางคนก็ล่มละลายไปเลยเนาะค่ะบางคนก็ หาเงินลำบากค่ะผู้หาง่ายก็ง่ายค่ะผู้หายากก็ยากค่ะบ่าวอ๋องค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นบุญของทางช่องนำค่ะที่ได้มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะค่ะมาย้ำโค้งสุดท้ายคิดว่าบ่ไปไสเนาะบ่าวอ๋องเนาะ
ครับผม
ค่ะตัวนี้แน่นอน579เม็ดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแอดพอนจังพอมันสิได้นะ ถ่ายรูปเนาะ ค่ะผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะนะตัวเลขแนวทางนี่ฝากตอนนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะบ่าวอ๋องเนาะ
ครับผม
ถูกผิดบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็อยากให้ได้โชคได้หมานเนาะค่ะหาถูกก็สิได้มี
ครับผม
เงินซื้อสุรสน้ำปลาเนาะค่ะซื้อปลาทูไปวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างน้อยก็มีเงินผู้เฒ่านี่โอ้ยถูก หน่อยๆเพิ่นก็ดีใจเด้ผู้เฒ่าเพิ่นมักเฮ็ดบุญเนาะ
ครับ
พอถือปุ๊บนี่อันใดแซ่บๆนี่ซื้อไปวัดแล้วเด้ผู้เฒ่า เป็นจังซั่นอยู่เฮือนอย่าเฝ้ากินไปวัดก่อน <laughs> ผู้เฒ่านี่สิเอาไปวัดก่อนได้ตามหลัก
งั้นกินหยังก็ได้ดอก
อยู่เฮือนกินหยังก็กินโลดว่าซั่นว่าแต่อันแซ่บๆนี่สิเอาไปวัดเพิ่นว่า
ที่บ้านสิขอกับปลาแดกก็ได้
ค่ะอยู่บ้าน บ่าวอ๋องว่าอยู่บ้านกินข้าวกับปลาแดกก็ได้พี่น้องเขาแต่ว่าเอาแนวแซ่บๆนี่อยากเอาไปแต่วัดว่าซั่นว่าเอาไปให้หลวงปู่เนาะ
ครับ
ค่ะผู้เพิ่นทรงศีลน่ะเนาะเฮาก็อยากเอาไปถวายเนาะบ่าวอ๋อง
ครับ
ค่ะกับมื้อนี้ก็โอ้เป็นบุญบ่าวอ๋องเป็นบุญเพราะว่า ขนาดมาปราสาทยังมาพ้อกันนี่บ่ธรรมดาเด้บ่าวอ๋องมันถือว่าพรหมลิขิตเลยเด้นี่โอ้ พรหมลิขิตเลยเด้นี่มาปราสาทยังมาพ้อบ่าวอ๋องนี่ สุดยอดสุดยอด ค่ะ วันนี้เฮาก็มาขอเลขพญาบึ้งเนาะค่ะถ้าออกมาตรงกันกับเลขบ่าวอ๋องนะคะหรือว่าสิตรงบ่ตรงนี่ก็คือว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมักเลขบ่าวอ๋องแล้วแล้วเนาะ
ครับผม
ฝันดี
ฝันดีครับ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ งวดนี้
โอ้ยหลายหลายเยอะแล้ว
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเขาเจ้าเนาะมันโอ้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่าวอ๋องว่า
ครับ ครับ
ผู้ใดมักก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้จัก2ใบเด้อเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อหลายเด้อเนาะ
ครับ
เอาไว้รุ่นจักใบ2ใบก็พอบ่าวอ๋องว่าคันสิโชคมันก็โชคดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะบัดนี้ทางช่องก็ขอขอบคุณบ่าวอ๋องหลายๆค่ะที่ แบ่งปันแนวทางดีๆเนาะค่ะหรือความฝันดีๆเว้าสู่ฟังเนาะค่ะค่ะขอบคุณบ่าวอ๋อง
ครับผม
หลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ